สวัสดีครับคุณผู้ชมปะครับวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูรถสวยๆงามๆกันบ้างนะคุณผู้ชมวันนี้นะ กำลังจะเอาไปส่งมอบก็เลยมาถ่ายก่อนเป็น X Series สี่ ประตูนะครับตัวเตี้ยนะต้องบอกว่าเดิมๆอ่ะไม่ใส่แม็กก็หล่ออยู่แล้วนะฮะแล้วยิ่งคันนี้นะครับมาใส่แม็กอีก โอ้โหดูเป็นไงโหลดจัดทรง <laughs> แสบตาพระอาทิตย์ขึ้นนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้เขาจัดสเต็ปอะไรยังไงไปบ้างนะครับราคารถนะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทมีสองสีให้เลือกนะครับขาวกับดำถ้าสีดำบวกราคาเพิ่มเข้าไป เจ็ดพัน แต่ถ้าสีขาวไม่ต้องบวกนะครับราคาจริง แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนี่เลยครับคุณผู้ชมคันสีส้มๆเอ้ยไม่ใช่คันสีขาว <laughs> นะครับผม X Series เนี่ยต้องบอกว่านะ ยังไงนะไม่ว่าจะพศไหนเนี่ยเขาก็ยังมัดใจ ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ X Series นะด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นรถที่มีชุดแต่งสไตล์สปอร์ต นะครับทำให้ เขาเรียกว่าอะไรมีความลงตัวในเรื่องของการใส่ชุดแต่งนะแล้วผมจะพามาดูครับคุณผู้ชม เนี่ยพอมันเป็นสเกิร์ตแท้จากโรงงานเนี่ย ความเนียน นะครับความเนียนความสวยงามนะ คือของแท้เนี่ยมันสวยแบบนี้มันเข้ารูปเป๊ะๆเลยดู นะครับเนี่ยร่องรอยต่างๆอันนี้คือข้อดีสำหรับใครที่อยากได้รถใส่สเกิร์ตแล้วจะซื้อ X Series ผมเชียร์เลย นะฮะเชียร์เลยนะครับ X Series นะครับผมเอกลักษณ์ของเขาอย่างหนึ่งก็จะมีสติกเกอร์นะครับโดยสติกเกอร์ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีเทาดำเข้มๆนะครับก็เป็นลายรังผึ้งแบบนี้อ่าเป็นรายละเอียดเล็กน้อยให้ดูสวยงาม นะครับมีขอบสีแดงเลือดหมูนะครับตัดให้ดูเด่น นะครับ กระจังหน้านะเป็นกระจังหน้าสีดำ นะครับตัดสีแดง โดยแดงอันนี้จะออกเป็นแดงเลือดหมูนิดๆแต่มีประกายสวยงามนะครับโลโก้อีซูซุก็สีแดง แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างนะครับก็จะเป็นสเกิร์ตสีดำแดง มีตัดลาย Kevlar มาให้ นะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของคันนี้นะฮะอย่างที่เซลล์ต้นบอกไปมีการแต่งซิ่งจัดทรงเรียบร้อยแล้ว นะครับนี่ สำหรับล้อหน้านะครับคันนี้นะเป็นล้อหน้า เก้าจุดห้า นิ้ว นะครับหกก้านข้างหน้าเนี่ยลูกค้าส่งรูปตัวอย่างมาให้ดูอยากได้สเปคยางประมาณนี้ก็ข้างหน้าเนี่ยจะใช้เป็น สอง สี่ ห้าทับสี่ห้า ขอบ สิบแปด นะครับมีการโหลดหน้าลงนะครับโดยตัวโหลดหน้าที่เราทำให้ลูกค้าเนี่ยจะเป็นสตัดปรับเกลียว คือพูดง่ายวันหนึ่งนะถ้าเราอยากจะกลับมาเป็นเดิมๆเราก็ปรับขึ้นหรือใส่ชุดเดิมก็ได้นะฮะคุณผู้ชมเพราะเราไม่ได้การตัดต่อสปริงอะไร นะครับในส่วนของล้อหลัง นะครับจะเป็นล้อขนาด สิบจุดห้า นะครับ สิบจุดห้า นิ้วนะครับ โดยการโหลดเดี๋ยวผมก้มให้ดูนะครับ การโหลดของหลังล้อหลังเนี่ยจะใส่กล่องนะครับคันนี้โหลดหลังไปสามนิ้วนะครับใส่กล่องนะฮะถ้าอยากได้เดิมๆก็ถอดกล่องออกก็ขึ้นคืนในสเต็ปของเดิมๆเรียบร้อยนะฮะฉะนั้นเราไม่ได้ดัดแปลงอะไรเยอะแยะมากมายหรือมีการตัดแต่งในเรื่องของสปริงนะฮะคุณผู้ชมนี่นะสเกิร์ตด้านหลังครับผมก็จะเป็นสเกิร์ตที่มีลายคล้ายๆกับด้านหน้านะครับทำให้มันมองแล้วเนี่ยมันเป็นมิติเดียวกันเป็นชุดแต่งเดียวกันนะฮะนี่ก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างออกมาอีกนะสวยงามมากนะฮะสำหรับ X Series จริงๆผมว่านะตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง มาล้อแม็กลายเนี่ยคนใส่เยอะนะครับสำหรับตัวเตี้ยนะแต่ตัวสูงก็จะมีหลายลายนะครับอันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยสิ่งที่ผมบอกมาตลอดนะฮะคุณผู้ชมหลายคนถามว่าไอ้สติ๊กเกอร์ตัวนี้ติดมาทำไมสีดำใช่ไหมคุณผู้ชมดูนะผมยิ่งเดินไปไกลความชัดเจนจะเห็นขึ้นมันทำให้ระหว่างกระจกบานหน้ากับกระจกบานหลังใช่ไหมแล้วตัวสติ๊กเกอร์ตรงกลางเนี่ยมันมองเป็นสีแบบเดียวกันอ่ะอ่ามันมองเป็นดำเหมือนกันไม่มีอะไรมาตัดเป็นสีขาวมันก็เลยทำให้รายละเอียดตรงนี้ทำให้รถเนี่ยดูเขาเรียกว่าอะไรสปอร์ตมากขึ้นนะเห็นไหมนี่อันนี้ก็ใส่จานรองมือเปิดเรียบร้อย X Series เนี่ยนะฮะเขาจะมีไฟเลี้ยวด้านข้างอยู่ที่ตัวกระจกมองข้างนะครับมีที่กระจกกระจกมองข้างแล้วตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็จะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับกระจกไล่ฝ้าด้านหลังนะครับมีมาให้ไฟเบรกดวงที่สามมีนะครับแล้วก็ตัวไฟท้ายไฟเบรกนะครับตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะฮะคุณผู้ชมนี่เป็น แอล อี ดี นะแล้วก็เป็นของ สองพันยี่สิบสอง เรียบร้อยนะครับสวยงามสติกเกอร์ด้านหลังเป็นลายเดียวกับด้านหน้าคล้ายๆกันต้องบอกว่าคล้ายๆดีกว่านะแต่ก็มีพวกรังผึ้งมีอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับโลโก้ X Series นะฮะคันนี้ก็เตรียมจะไปส่งมอบเรียบร้อยนี่ภายในนะครับยางรองเท้านะครับนี่จะมีขอบมาให้แล้วนะสำหรับท่านใดที่ซื้อเกรด แอล ดี เอ ขึ้นไปจะได้เป็นยางรองเท้าแบบนี้เลยนะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนี่ลวดลายก็จะประมาณนี้มีตัดขอบสีแดงสวยงามแผงประตูวัสดุบุนุ่มมาให้ทั้งประตูหน้าและประตูหลังมีตัดดำแดงมาให้นะนี่ทุกอย่างนะครับเพดงเพดานเสาประตูต่างๆจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับทำให้มันสปอร์ตมากยิ่งขึ้นสำหรับเจ้าตัว X Series แผงประตูก็เช่นกันด้านหน้าเหมือนด้านหลังเลยบุนุ่มมาให้มีตัดดำแดงสลับนะครับ ส่วนเบาะหน้านะครับก็จะเป็นดีไซน์เดียวกับด้านหลัง นะฮะนี่มีการเย็บบอกโลโก้ด้วยนี่ X Series นะฮะด้วยความเป็นแบบว่าเอกลักษณ์ของเขานะฮะ แผงประตูต่างๆคอนโซลนะครับก็มีตัดดำแดงให้หมด โดยตัวฟังก์ชันออปชันของ X Series เนี่ยก็จะมีนี่ครับไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ กุญแจรีโมท มีวิทยุ control ที่พวงมาลัยในการเพิ่มเสียงลดเสียงหรือเปลี่ยนเมนูนะฮะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับคุณผู้ชมระบบแอร์ปุ่มหมุน นะแล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดาไม่มีเกียร์ออโต้ให้เลือกนะฮะในรถตัวเตี้ยของ X Series และไม่มีเครื่อง สามพัน ดังนั้นถ้าท่านใดที่ซื้อตัวเตี้ยของ X Series จะมีแค่เกียร์ธรรมดาแล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เท่านั้น นะครับ ระบบความปลอดภัยนะพื้นฐานเนี่ย ถุงลมนิรภัยสองลูกหรือหนึ่งคู่หน้ามีมาให้ นะครับ ระบบเบรกครับเป็นเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกหน้าแล้วก็ดัมเบรกหลัง นะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่น่าใช้งานนะ ถ้าใครชอบ X Series ก็มีให้เลือกสองสี นะครับขาวกับดำนะ ก็ทักมา สอบถามพูดคุยกันได้นะฮะคุณผู้ชมยินดีให้คำปรึกษามากๆนะครับดาวเริ่มต้นนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะประมาณ สี่หมื่น นะฮะก็ได้รถสภาพเนี้ยอ่ะรูปทรงเนี้ยหล่อๆไปเลย สี่หมื่น นิดๆ สี่หมื่นสองพัน ประมาณนี้ นะฮะคุณผู้ชมสวยไหม นะครับ เดี๋ยวรอดูนะฮะในอนาคตจะทำต้องมีสีดำแหละที่ลูกค้ามาออกแล้วใส่แม็กแต่ง เนาะเดี๋ยวเซลล์ต้นก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ